จะไม่ได้ไป
เฮ้ย
เนี่ย
อืม
ภาพจากกล้องหน้ารถตู้ส่วนบุคคลที่ประสบเหตุจับนาทีมรณะนี้เอาไว้ได้เลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ย
ครับ
เฮ้ย น่ากลัว
เป็นนาทีที่รถเก๋งไปชนกับรถตู้นักเรียนก่อนจะรถตู้นักเรียนเนี่ยพุ่งมาชน
เสียหลักพุ่งมาเลยอ่ะ
เต็มๆกับรถตู้คันนี้ซึ่งสวนเลนมานะคะแต่ว่าถนนมันเป็นถนนแบบสวนกันนะคะคุณผู้ชมอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้วก็ส่งผลให้มีน้องนักเรียนเสียชีวิต
ครับ หลังจากเกิดอุบัติเหตุก็ไปตรวจสอบแล้วนะครับ ปรากฏว่าจุดเกิดเหตุเป็นทางแคบแค่สองเลนนะครับ สวนกัน หากใช้ความเร็วก็อาจจะเกิดการเฉี่ยวชนกันได้ง่าย ล่าสุดก็มีการควบคุมตัวคุณผู้หญิงที่ขับรถเก๋งคันสีดำอายุ สี่สิบสี่ ปี พร้อมกับลูกสาววัย สิบหก ปี ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ขับรถด้วยความเร็วเพื่อไปทำธุระครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของอุบัติเหตุ ก็คุมตัวมาสอบปากคำแล้วก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
อุบัติเหตุอีกหนึ่งเรื่องมาเตือนครับสำหรับคนที่ชอบนั่งห้อยขาบนกระบะ และจังหวะที่รถชะลอจะเบรก
เออ
ปรากฏคันข้างหลังเขาไม่เบรกฮะเขาไหลไหลไหลแล้ว
โอ๊ย
นี่
เหมือนก๊อบปี้เลยเนาะ
ชนเข้าไปเต็มๆไม่รู้ขาเป็นยังไงบ้างนะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่โดนบาดเจ็บนะครับเกิดขึ้นบริเวณแยกอีสเทิร์นที่จันทบุรีแล้วดูฮะจริงๆคนขับเนี่ยเขาก็ตกใจนะเขารีบวิ่งลงไปดูเลยนะ
อืม ครับ
จริงๆคนเจ็บอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่พี่ถอยรถก่อน
เออ
พี่ยังไม่ต้องลงมาดูผมพี่ถอยก่อนอันนี้กลับมาแล้วเรียกแล้วนี่ฮะถอยละถอยละเออพี่รีบถอยก่อนผมเจ็บจะแย่อยู่แล้ว
จริงๆ ขาหักหรือเปล่าไม่รู้
พอไปคุยนะ
ครับ
คนขับกระบะที่ตามมาเขาบอกว่าเขาเหยียบผิดฮะคือจะเหยียบเบรก
ก็ไปเหยียบคันเร่ง
ไปเหยียบคันเร่งมันก็เลยไหลไปชนกับคันข้างหน้าซึ่งมีคนนั่งห้อยขาอยู่ข้างหลัง
แล้วคนเขาก็ไม่ทันดูไง ถูกไหม เขาก็เต้นเต้น
ไม่ทัน
เต้น เต้นอยู่หลังรถอะ
คือใครจะไปคิดว่าจะไม่เบรกแล้วเข้ามาชนแบบนี้นะฮะเตือนเอาไว้นะคุณผู้ชมนะให้ระมัดระวังกันด้วยนะครับทั้งคนที่นั่งท้ายกระบะและคนที่ขับขี่ตามหลังมา
ครับ ครับ อืม